ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงานของนายชาญชัยโคกลือชา ประจำปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 1 2 ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นายชาญชัยโคกลือชา อายุ 54 ปี จบการศึกษาสูงสุดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สาขาครุศาสตร์ ปฏิบัติหน้าที่ ณ สกร.ระดับอำเภอเขาวง เป็นเวลา 25 ปี ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองผือ ตั้งอยู่ณหมู่ที่ 1 บ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 1 2 ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐาน สถานที่ตั้ง พิกัด ข้อมูลบุคลากร ชื่อ และเบอร์โทรติดต่อ ข้อมูลสาธารณูปโภค ข้อมูลคอมพิวเตอร์ สื่อ ข้อมูลคณะกรรมการสกร.ระดับตำบล ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2568 ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการของสกร.ระดับตำบลหนองผือ และจัดทำแผนลงในระบบ DMIS ครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 55 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษา หรือวัดผลระดับชาติ NNET จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2567 จำนวน 49 คน คิดเป็นร้อยละ 89 นักศึกษาร้อยละ 80 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนี้ มี password และ username และการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ หรือ ETV มีการนำแบบทดสอบคู่ขนานมาใช้ในการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 4 มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 50 ตัวชี้วัดที่ 5 มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับจำนวน 49 คน คิดเป็นร้อยละ 89 ตัวชี้วัดที่ 6 มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับ เฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 72 ตัวชี้วัดที่ 7 มีค่าเป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 16 คน ทำได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่า ค่าเป้าหมายตามแผน 11 คน ทำได้ 11 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ค่าเป้าหมาย 1 คน ทำได้ 1 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม ค่าเป้าหมาย 1 คน ทำได้ 1 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ค่าเป้าหมาย 1 คน ทำได้ 1 คน ตัวชี้วัดที่ 9 มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน ค่าเป้าหมาย 26 คน ทำได้ 57 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย 465 คน ทำได้ 482 คน คิดเป็นร้อยละ 103 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมาย 7 คน ทำได้ 22 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ค่าเป้าหมาย 7 คน ทำได้ 23 คน คิดเป็นร้อยละ 318 โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมาย 375 คน ทำได้ 423 คน คิดเป็นร้อยละ 112 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 5 แห่ง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภายในพื้นที่ตำบลหนองผือ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนดังนี้ ได้รับแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลหนองผือ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และให้ความรู้ด้านประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง เข้าร่วมกิจกรรมกับอำเภอเขาวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันปิยมหาราช ณ ที่ว่าการอำเภอเขาวง เข้าร่วมกิจกรรมกับผู้นำชุมชน และประชาชนตำบลหนองผือ ในการเข้ารับการประเมินมาตรฐาน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลหนองผือ เข้าร่วมกิจกรรมกับอำเภอเขาวง ในงานพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ วัดบ้านหนองผือวัฒนาราม ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลหนองผือ เข้าร่วมกิจกรรมกับอำเภอเขาวง ในโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ บ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวชี้วัดที่ 12 มีการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนดังนี้ ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา Zero Dropout มีการสำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ โครงการเรียนทุกที่รู้ทุกเวลา Anywhere Anytime ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้จัดกระบวนการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกอย่างเป็นกระบวนการ มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ ผ่านกลไกอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้หน่วยงานและบุคลากรปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อเป็นการพัฒนาระบบการบริหารงานของหน่วยงาน ให้มีประสิทธิภาพ และลดโอกาสในการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีการร่วมกันปลูกฝังรักษาสิ่งแวดล้อมและมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โดยร่วมกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลหนองผือ ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ในการรณรงค์ให้ความรู้ด้านประชาธิปไตยแก่ประชาชนตำบลหนองผือ และการลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำชุมชน ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ด้านการเลือกตั้ง และความรู้ด้านประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ ในการจัดเก็บ ขนย้าย การดูแลรักษา วัสดุ อุปกรณ์ ให้แก่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง